ช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวฟุตบอลดิวิชั่น 2 กันในช่วงขอบสนาม D2 กันนะครับ เมื่อวานนี้คู่ที่ทางช่องนาว 26 ทำการถ่ายทอดสดนะครับเป็นหนองบัวพิชญ FC ถล่มเอาชนะอุตรดิตถ์ FC ไป 3-0 ด้วยกันนะครับถือว่าเป็นการคว้าแชมป์โซนภาคเหนือได้สำเร็จด้วยครับ การแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคเหนือเมื่อวานนี้นะครับที่ทางช่องนาว 26 ถ่ายทอดสดหนองบัวพิชญ FC เปิดสนามอบจ.หนองบัวลำพูนต้อนรับการมาเยือนของอุตรดิตถ์ FC ครับถือว่าเป็นนัดสำคัญของหนองบัวพิชญนะครับที่ต้องการเก็บ 3 คะแนนให้ได้เพื่อโอกาสไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนี้เจ้าบ้านนั้นส่งแนวรุกมาถึง 3 คนคือวิรยุทธ์ศรีวิชัย ทาตีศรีหาและราอูกัสซันกอนซาเลสนะครับแล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังครับไล่ถล่มทีมเยือนตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้ลงการแข่งขันเลยนะครับจากคนนี้นะครับทาตีศรีหา 2 ประตูนาทีที่ 48 และ 66 ก่อนที่กัสซันกอนซาเลสดาวเตะอาร์เจนตินานั้นจะมายิงประตูปิดท้ายนาทีที่ 80 นะครับคว้า 3 คะแนนได้สำเร็จจากผลการแข่งขันนัดนี้ส่งผลให้หนองบัวพิชญ FC นั้นคว้าแชมป์โซนภาคเหนือไปครองได้สำเร็จเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันนะครับว่ากำแพงเพชร FC นั้นนำอยู่ 1 คะแนนนะครับแต่ว่านัดล่าสุดกำแพงเพชรบุกไปเสมอพิษณุโลก 0-0 เก็บเพิ่มเป็น 42 คะแนนแต่ว่าหนองบัวพิชญนะครับหลังจากคว้าชัยเกมนี้ได้มี 43 แต้มคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จครับ เดี๋ยวมาดูผลฟุตบอลดิวิชั่น 2 กันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้แข่งกันนัดสุดท้ายหลายคู่ทีเดียวนะครับ เริ่มตั้งแต่โซนกรุงเทพตะวันออกนะครับปทุมธานียูไนเต็ดเสมอราชประชา 0-0 กองเรือการแพ้ศุลกากรยูไนเต็ดไป 0-3 นะครับบ้านบึงยูไนเต็ดเสมอลูกอีสาน 1-1 กบินบุรีแพ้พัทยา 1-3 โซนนี้ราชประชาเป็นแชมป์รองแชมป์เป็นศุลกากรครับโซนภาคเหนือนะครับอย่างที่เรียนไปหนองบัวพิชญชนะอุตรดิตถ์ 3-0 เพชรบูรณ์แพ้ลำพูน 1-2 เลยซิตี้แพ้แพร่นะครับ 1-2 น่านเสมอพะเยา 1-1 ตากซิตี้เอาชนะเชียงรายซิตี้ไป 6-1 พิษณุโลกเสมอกำแพงเพชร 0-0 นะครับ ส่วนโซนภาคกลางนะครับอุทัยธานีฟอเรสต์เมื่อวานนี้เสมอกับมาชาชัยภูมิไป 1-1 อยุธยายูไนเต็ดชนะ PTU ปทุมธานี FC ไป 2-0 สิงห์บุรีบางระจัน FC เอาชนะนครสวรรค์ 3-2 นะครับสระบุรี TRU แพ้พันทองไป 1-2 และปากน้ำโพ NSRU แพ้อยุธยา FC ไป 0-1 นะครับโซนนี้อยุธยาวอริเออร์สเป็นแชมป์นะครับรองแชมป์เป็นของสิงห์บุรีบางระจัน FC นะครับ ส่วนโซนภาคใต้ยะลายูไนเต็ดเอาชนะระนองไป 1-0 ตรังเอาชนะสุราษฎร์ธานีไป 1-0 นะครับพัทลุงเอาชนะนรายูไนเต็ด 1-0 นครศรีเฮอริเทจเอาชนะพังงา 3-1 นะครับปัตตานี FC เอาชนะภูเก็ต 3-1 นะครับหาดใหญ่ FC แพ้คาเดนซ่าสตูลยูไนเต็ดไป 1-3 โซนนี้สุราษฎร์ธานีเป็นแชมป์รองแชมป์เป็นนรายูไนเต็ดนะครับ